สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว โอวาทธรรมคำสอน ของพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ โอวาทธรรมคำสอนที่จะนำมาเล่าสู่สาธุชนได้รับฟังในวันนี้ ขออนุญาตเล่าเป็นภาษาพื้นถิ่นอีสาน และแปลเป็นภาษากลาง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการสื่อสาร 12 โอวาทธรรมคำสอนของพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ที่ประสงค์จะตักเตือนหรือแนะนำลูกศิษย์ให้ปฏิบัติตาม และไม่ให้ประมาทในบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย ดังโอวาทธรรมดังต่อไปนี้ ถ้าเฮ็ดคุณงามความดี กะไปสู่หม่องดี ถ้าบ่ได้เฮ็ดคุณงามความดี กะไปสู่หม่องต่ำ โอวาทธรรมคำสอนข้อนี้ คิดตามหลักตรรกะเหตุและผลได้ง่าย ก็คือ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งหลวงพ่อได้หมายความว่า ถ้าทำคุณงามความดี ก็ไปสู่ที่ดี ถ้าไม่ได้ทำคุณงามความดี ก็ไปสู่ที่ต่ำนั่นเอง โอวาทธรรมคำสอนข้อที่สอง หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่า ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ สร้างไปเด้อ หมั่นให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ใจจะสงบร่มเย็น ซึ่งหมายความว่าให้ค่อยๆ ทำ ค่อยๆ สร้างไปนะ พยายามหรือให้ทาน รักษาศีล ภาวนาบ่อยๆ ใจจะได้สงบร่มเย็นนั่นเอง โอวาทธรรมคำสอนข้อที่สาม อันใดดีๆ ให้พากันสร้างโลด คิดดี เว้าดี เฮ็ดดี ผลกะสิดีตาม นั่นหมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดี ให้พากันทำได้เลย คิดดี พูดดี ทำดี ผลก็จะดีตามนั่นเอง ส่วนโอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 4 มีใจความสั้นๆว่า สร้างความดี ความดีสิซอยตน นั่นหมายถึง ถ้าสร้างความดี ความดีจะช่วยตัวเรา ส่วนโอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 5 ว่าด้วยเรื่องของการออม ให้หมั่นหา ขยันหา ขยันเฮ็ดงานหาเงิน แล้วเก็บขอดออมไว้ บ่ต้องใช้ เก็บไว้โดนๆ เดี๋ยวก็รวย ซึ่งหมายความว่า หลวงปู่ให้หมั่นหางาน ขยันทำงาน แล้วเก็บเงิน และเก็บไว้ไม่ต้องใช้ เก็บไว้นานๆ เดี๋ยวก็รวยเอง ซึ่งโอวาทธรรมคำสอนข้อนี้ก็จะเจือด้วยอารมณ์ขันนิดๆ ในโอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 6 หลวงปู่ได้กล่าวถึงเหตุและผล และเหตุที่เป็นปัจจัย คำว่าปัจจัยก็คือภาวะที่เอื้อ เกื้อหนุน ค้ำจุน หรือเปิดโอกาส จากคำสอนที่ว่า มีเหตุย่อมมีผล มีผลย่อมมีเหตุ เหตุปัจจโย เหตุแห่งการสมมุติ ก็คือมีเหตุย่อมมีผล มีผลย่อมมีเหตุ เหตุปัจจโย เหตุแห่งการสมมุติ โอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 7 บ่มีดอกคาถาใดสิมาสู้อิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ประเสริฐที่สุดแล้ว หมายความว่า ไม่มีคาถาใดที่จะสู้อิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ประเสริฐที่สุดแล้ว โอวาทธรรมคำสอนในข้อที่ 8 คนมักไขว่คว้าหาสิ่งที่เจ้าของบ่มี เพราะคิดว่านั่นคือความสุข จนลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงคือความพอใจในสิ่งที่เจ้าของมี ความหมายก็คือ มนุษย์ชอบไขว่คว้าในสิ่งที่ตนเองไม่มี เพราะคิดว่านั่นคือความสุข จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงคือความพอใจในสิ่งที่ตนมี โอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 9 ฮักแพงกัน สามัคคีกะแล้ว อย่าขัดเคืองให้มันยาก เพียรคิดดี ใจดี กะดีไปโลด นั่นหมายถึง รักและสามัคคีกันแล้ว อย่าเคืองใจกันให้ยุ่งยาก หมั่นคิดดี ใจดี ก็ดีไปเลย ส่วนโอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 10 ข้อยปรารถนาอยากให้ลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาข้อย ฮักกัน ซ่อยเหลือกัน แบ่งปันกัน มีน้ำใจให้กัน คือจั่งมีพ่อแม่เดียวกัน เป็นพี่น้องกัน ลูกศิษย์ข้อยหลายคน ข้อยฮักท่อกันทุกคน พวกเจ้าหลายคนฮักข้อย กะให้ฮักกันเด้อ หลวงปู่เองมีความปรารถนาให้ลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่ รักกัน ช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน มีน้ำใจให้กัน เสมือนมีพ่อแม่คนเดียวกัน เป็นพี่น้องกัน ลูกศิษย์หลวงปู่หลายคน หลวงปู่รักทุกคนเท่ากัน ถ้าลูกศิษย์รักหลวงปู่ ก็ขอให้รักกันด้วย โอวาทธรรมคำสอนข้อที่ 11 หมากไม้ ผลไม้ทุกอย่าง มีเปลือกห่อหุ้ม ห่อนอกห่อใน ในหั้นละ อยู่จั่งซั้น ถ้าได้ดินดี ปุ๋ยดี ไปหว่าน ปลูกนี่กะเกิดดี คนเฮากะมีบุญบาปที่ห่อหุ้ม บางทีกะมีความสุข บางขณะกะมีความทุกข์ เอาอยู่จั่งซี้แหละ อยู่จั่งซี้ปะปนกันไป ความดีที่ห่อหุ้มเฮานี่ ความชั่วที่ห่อหุ้มเฮานี่ กะพาเฮาไปตก ไปเกิดใหม่ คือผลไม้ สันใดกะสันนั้น หลวงปู่ได้เปรียบเทียบถึงผลไม้ทุกอย่าง จะมีเปลือกหุ้ม หุ้มทั้งข้างนอก หุ้มทั้งเมล็ด อยู่อย่างนั้น ถ้าได้ดินได้ปุ๋ยดี ก็จะเจริญเติบโตดี คนเราก็เหมือนกัน มีบาปห่อหุ้ม บางทีก็มีความสุข บางทีก็มีความทุกข์ ก็เป็นอย่างนั้นพระปะปนกันไป ความดีที่ห่อหุ้มเรานั้น ความชั่วที่ห่อหุ้มเรา ก็จะพาเราไปเกิดใหม่ เหมือนผลไม้นั่นเอง โอวาทธรรมคำสอนข้อสุดท้าย ข้อที่ 12 ดีใจนั่นเป็นบุญ ใจดีเป็นกุศล บุญกุศลคือความสุขในการเฮ็ดคุณงามความดี นึกถึงยามใด กะมีความสุขยามนั้น ใจสบายยามนั้น บุญกุศลเมื่อเฮ็ดหลายๆ เข้า กะสิกลายเป็นบารมี หากบารมีถึงขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ปรารถนาแนวใดกะสิเป็นไปตามเฮาปรารถนา เพราะอานุภาพของบุญ ดีใจนั้นเป็นบุญ ใจดีเป็นกุศล บุญกุศลคือความสุขในการทำคุณงามความดี นึกถึงตอนไหนเราก็จะมีความสุขและสบายใจตอนนั้น บุญกุศลถ้าทำบ่อยๆ เข้าก็จะกลายเป็นบารมี เมื่อบารมีถึงขั้นใดขั้นหนึ่ง ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ตามความปรารถนา เพราะอานุภาพของบุญ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโอวาทธรรมคำสอน พระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท คัดมาจากบทความวิชาการในวารสารปัญญาลิขิต เรียบเรียงโดยพระณัฐวุฒิ พันธลี และคณะ ก่อนจากกันไป ฝากสาธุชนทุกท่านกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง